نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์นะครับ พี่น้องครับทุกคนที่อยู่บนโลกดุนยานี้เนี่ย ทุกคนมีเครือญาติ ทุกคนมีพี่น้อง นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นญาติใกล้ชิดหรือญาติในวงที่ห่างๆกันไปทุกคนมีหมดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับเอาไว้นะครับว่า พยายามเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ โดยเฉพาะเครือญาติที่ใกล้ชิด ให้เราพยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับเครือญาติของเรา เพราะ การให้ความเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ การให้ความสนิทสนมให้ความใกล้ชิดกับเครือญาติ เป็นเหตุประการหนึ่งที่จะนำไปสู่การได้รับความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราผูกพันกับเครือญาติ หะดีษบางบทบอกว่าอัลลอฮ์ก็จะผูกพันให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับเรา มีหะดีษกุดซี หะดีษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดเอาไว้ตามการรายงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ ได้รายงานว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อับดุลเราะห์มานบินเอาฟ รายงานว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้ กอลัลลอฮุตะบารอกะวะตะอาลา อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงจำเริญยิ่งพระองค์ผู้ทรงสูงส่ง ได้ตรัสว่า อานัลลอฮ์ ฉันคืออัลลอฮ์ ฉันคือพระเจ้า วะอานัรเราะห์มานฉันคือพระเจ้าผู้ทรงเมตตา ฉันคือพระเจ้าผู้ทรงเมตตา คอลักตุรรอฮิม ฉันสร้างมดลูก รอฮิมแปลว่ามดลูก วะชะกักตุละฮามินอิสมี พี่น้องดูอย่างนี้นะ อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่ง คำว่ารอห์มานเนี่ยแปลว่า ผู้ที่เมตตา นะครับ คำว่าเมตตาเนี่ยมาจากคำว่ารอฮิมา แปลว่าเมตตา รอฮิมรากศัพท์ตัวเดียวกันเลยนะ รอฮิมาแปลว่าเมตตารอฮิม รอฮิมุนแปลว่ามดลูก อัลลอฮ์บอกว่าฉัน เอา ลักษณะ คำมาจากรากศัพท์ตัวเดียวกัน นะครับจากรอห์มานเนี่ยเอามา เป็นคำศัพท์ที่เรียกว่ารอฮิม ก็คือมดลูก เอ๊ะเกี่ยวพันกันยังไง เกี่ยวพันกันตรงที่ว่า รอห์มานแปลว่าความเมตตารอฮิมมดลูกเนี่ยเป็นความเมตตาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่ามาจากรากศัพท์คำเดียวกันที่มาจากฉัน มาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา รอฮิม แปลว่ามดลูกรากศัพท์ตรงนี้มาจากคำว่าเมตตาเพราะว่าในมดลูกเนี่ยเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดเมตตาให้มดลูกทุกมดลูก มดลูกทุกอันเนี่ยนะครับอัลลอฮ์เมตตาให้สิ่งที่มันจะเกิด ตัวอ่อนทารกน้อยที่จะเกิดจากมดลูกตรงนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นความเมตตาที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเข้าไปสู่มดลูกแล้วเนี่ยนะครับ คำว่ารอฮิม มีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็แปลว่าญาติใกล้ชิด หมายถึงอะไรครับ หมายถึงพี่น้องที่มาจากมดลูกเดียวกันมาจากท้องเดียวกันถือว่าเป็นญาติใกล้ชิดสนิทสนมกันเนี่ยนะ มาจากความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเกี่ยวพันกันหมดเลย รอห์มานแปลว่าผู้ที่มีความเมตตารอฮิมแปลว่ามดลูก หลังจากที่มดลูก ได้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวของทารกน้อยทุกคนต้องผ่านมดลูกพอผ่านออกมาแล้วคลอดคลอดออกจากครรภ์ของมารดานะครับก็เข้ามาสู่โลกดุนยานี้ และ ทุกคนที่คลอดออกมาจากมดลูกเดียวกันนะเขาเรียกว่ารอฮิมก็คือเป็นผู้ที่มีญาติใกล้ชิดเป็นญาติใกล้ชิดกัน เอาละ จุดประสงค์อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องจุดประสงค์อยู่ตรงที่ว่าเมื่อเป็นญาติใกล้ชิดกันแล้วนี่นะ อัลลอฮ์ก็ตรัสต่อนะครับว่า ฟามันวะซอลาฮาวะซอลตุฮูใครที่เชื่อมสัมพันธ์กับญาติใกล้ชิด ใครที่เชื่อมสัมพันธ์กับญาติใกล้ชิด วะซอลตูฮูฉันจะเชื่อมสัมพันธ์กับเขา วะมันกอตออาฮาบะตัตตูฮูใครก็ตามแต่ที่ตัดขาดความสัมพันธ์กับญาติใกล้ชิด อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าฉันก็จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเขา ตัดความตัดขาดความสำคัญนะครับคืออะไรคือไม่ช่วยเหลือเขาไม่เมตตาต่อเขา นะครับไม่ประทานริสกีสิ่งดีๆต่างๆที่จะมาจากอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตัดออก นะครับไม่ช่วยเหลือบ่าวคนนี้ ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องอัลรอฮิมเนี่ย ก็คือ แปลโดยรวมแล้วก็คือแปลว่ามาจากรากศัพท์ของความเมตตา จากความเมตตาตรงนั้นเนี่ยมามามาถูกบรรจุให้มีความหมายคือมดลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในมดลูกทั้งหมดทุกกระบวนการ เริ่มตั้งแต่อสุจิเริ่มตั้งแต่ก้อนเลือดกลายเป็นก้อนเนื้อมีกระดูกถูก ถูกควบคุมให้อยู่ในมดลูกอยู่ในน้ำที่ลอยตัวอยู่แล้วก็ค่อยๆมีร่างกายทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นหูเป็นตาเป็นหัวใจเป็นร่างกายเป็นเล็บเป็นลายนิ้วมือทั้งหมดนั้น มาจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกส่งเข้าไปอยู่ในมดลูกจากในมดลูกคลอดออกมาเป็นทารกน้อยแล้วหลังจากนั้นคลอดมาคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่ากลายมาเป็นญาติใกล้ชิดกัน อัลลอฮ์บอกว่านี่ตรงนี้เป็นความเมตตา ญาติใกล้ชิดเนี่ยรากศัพท์ของมันมาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จึงกำชับมันวะซอละฮาวะซอลตูใครก็ตามแต่ที่ เชื่อมสัมพันธ์กับญาติใกล้ชิด แล้วก็มีความหมายครอบคลุมไปทั้งหมดเลยนะญาติที่ไม่ใกล้ชิดก็เชื่อมสัมพันธ์ด้วยเพราะถือว่าเป็นเครือญาตินะครับอาจจะห่างไปแต่ก็เป็นรากศัพท์ที่มาจากมดลูกอาจจะเป็นพี่เป็นน้องนะครับกันอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ห่างกันไปอีกชั้นหนึ่งในทำนองนี้ สรุปแล้วคือการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเนี่ยเป็นเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมสัมพันธ์กับเขาด้วย พี่น้อง มีหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะ เราเคยอ่านกันมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้จะอ่านอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้รับรู้นะครับว่าคำว่าญาติใกล้ชิดนั้นมีรากศัพท์มาจากคำว่าอัลรอฮ์มานแปลว่าการความเมตตาหรือผู้ที่เมตตา นะครับผู้ให้ความเมตตา แปลว่าเครือญาติทั้งหมดที่ได้มาอยู่ร่วมกันในโลกดุนยานี้ หลักสำคัญคือมาด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ อัลลอฮ์ยังกำชับอีกด้วยความเมตตาตรงนี้ใครสานต่อใครเชื่อมสัมพันธ์ใครรักกันใครดูแลกันใครมีความเป็นห่วงเป็นใยกันเกี่ยวพันกันนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าฉันก็จะเกี่ยวพันกับเขาด้วยฉันก็จะเชื่อมสัมพันธ์กับเขาด้วย มีหะดีษบางบทมาขยายความตรงนี้อีกนะครับว่า มันอะฮับบะ อัยยุบซอตะละฮูฟีริซกีฮี วะยุนซะละฮูฟี อาซาริฮีฟัลยะซินรอฮิมะฮูเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรี พี่น้องครับ หะดีษมีมีใจความนะครับเกี่ยวพันกับเรื่องของเครือญาติเช่นเดียวกันซึ่งเครือญาติเรารู้แล้วนะว่ารากศัพท์มาจากผู้เมตตา แปลว่าเครือญาติทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้มาจากผู้เมตตามาจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลใดก็ตาม ที่ปรารถนามีความรักมีความชอบที่จะทำให้อยากจะได้ริสกีที่มันกว้างขวาง บาซาตอเนี่ยแปลว่า แปลว่าแผ่ขยาย นะครับริสกีที่มันจะแผ่ขยายต่อหน้าเขาริสกีที่มันจะเพิ่มพูนขึ้นต่อหน้าเขา วายุนซะละฮูฟีอาซาริฮีแล้วก็ปรารถนาเหลือเกินอยากที่จะมีชีวิตที่ ยาว อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้นะ อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้อายุขัยเนี่ยยืนยาวออกไป อัลลอฮ์เป็นผู้เมตตาเพิ่มพูนให้จริงอยู่ ในในกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอายุของคนเนี่ยถูกกำหนดมาแล้วตายตัว ถูกกำหนดมาแล้วตายตัว แต่กำหนดของอัลลอฮ์ไม่ใช่กำหนดไว้ทางเดียวนะ ตัวอย่างเช่นอัลลอฮ์สมมุติว่าอัลลอฮ์กำหนดให้คนคนหนึ่งนะไว้สองทาง จะตายตอนอายุหกสิบปี อีกทางหนึ่งถ้าคนคนนี้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติจะตายตอนอายุเจ็ดสิบปี และคนคนนี้ก็ใช้สติปัญญาหลังจากที่เรียนรู้ศาสนาแล้วเข้าใจบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วโอ้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเนี่ย มันดีจริงๆนะริสกีเพิ่มพูนขึ้นอัลลอฮ์เมตตามากเหลือเกินก็เลือกเอาทางนำตรงนี้มาปฏิบัติโดยเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ วาระสุดท้ายก็คือมาตายตอนอายุเจ็ดสิบปีถามว่าอยู่ในกำหนดของอัลลอฮ์ไหมอยู่ครับ แต่ถ้าคนคนนี้ไม่ค่อยจะเอาเรื่องศาสนาเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ ห่างเหินจากเครือญาติ พอวาระสุดท้ายมาถึงเขาตายตอนอายุหกสิบปี ถามว่าอยู่ในกำหนดของอัลลอฮ์ไหม อยู่ครับ เพราะอะไรอ่ะ เขาเลือก เลือกที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติก็ไปตายตอนเจ็ดสิบปี ไม่สนใจไม่เลือกที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติมาตายตอนหกสิบปีทั้งหกเจ็ดสิบปีนี่แหละเจ็ดสิบปีก็ดีหกสิบปีก็ดีก็อยู่ในกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอายุขัยเนี่ยอยู่ในกำหนดของอัลลอฮ์อยู่แล้วไม่คลาดเคลื่อน ทีนี้ ใจความสำคัญในวันนี้ก็คืออยากที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่าการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเป็นอิบาดะห์ที่สูงส่ง อัลลอฮ์เพิ่มอายุขัยให้ เพิ่มอายุขัยให้ยืนยาวออกไป นะหะดีษบทนี้บอกว่าใครก็ตามอยากจะได้ริสกีเพิ่มพูนขึ้นมีพี่น้องผู้ฟังคนไหนที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้เนี่ยไม่อยากจะมีริสกีที่เพิ่มพูนขึ้นมีไหม มีไหมพี่น้อง ยกมือสิ คงไม่มีหรอกทุกคนต้องการอยากจะได้ริสกีที่เพิ่มพูนขึ้น ใช่ไหม แล้วก็อยากอยากจะตายเร็วๆเปล่าไม่มีใครอยากจะตายเร็วๆอยากจะอยู่นานๆ อยากจะนู่นตายตอนแปดสิบ เก้าสิบแล้วก็ คือเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์แล้วก็ได้ทำความดีมากๆทุกคนอยากจะมีอายุนานๆ อยากจะอยู่ไปเรื่อยๆนานๆไม่มีใครอยากจะตายเร็วหรอกนะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากจะจนก็คืออยากจะได้ริสกีเพิ่มพูนขึ้นถ้าต้องการสองสิ่งนี้นะหนึ่งริสกีเพิ่มพูนสองอายุยาว ฟัลยะซิลรอฮิมะฮู หะดีษพูดไปชัด ให้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ เป็นอิบาดะห์ที่สูงส่งที่อัลลอฮ์จะเมตตาเพิ่มพูนริสกีให้นะพี่น้องเพิ่มพูนอายุไขให้ยืนยาวออกไป แล้วแต่อัลลอฮ์จะให้ยืนยาวออกไปกี่ปีกี่เดือนกี่วันก็แล้วแต่อัลลอฮ์สัญญาว่าจะให้อายุไขเนี่ยยืนยาวออกไปพระองค์ก็จะให้และตรงนั้นก็อยู่ในกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ดังนั้น หน้าที่สำคัญหลังจากเรียนรู้ในวันนี้แล้ว เครือญาติใกล้ชิด มาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ มาจากมดลูก เราเนี่ยเป็นเครือญาติใกล้ชิดกันมาจากมดลูกเดียวกันของแม่เรามดลูก ทั้งหมดกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นหล่อหลอมมาเป็นทารกน้อยแล้วก็คลอดออกมาทุกกระบวนการมาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็ตรัสอีกนะใครเชื่อมสัมพันธ์กับ กับพี่น้องร่วมท้องเดียวกันหรือพี่น้องที่ใกล้ชิดหรือจะอาจจะเป็นพี่น้องที่ไกลออกไปก็ตามใครเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ อัลลอฮ์ตรัสไว้แล้วนะครับว่าพระองค์จะเชื่อมสัมพันธ์กับเขา คำว่าพระองค์จะเชื่อมสัมพันธ์กับเขาก็คือทุกอย่างที่เป็นความดีทุกอย่างที่เป็นความเจริญทุกอย่างที่เป็นความโปรดปรานอัลลอฮ์ก็จะประทานให้ นะครับเป็นผู้ที่ประทานให้ไม่ตัดความผูกพันระหว่างพระองค์กับบ่าวของพระองค์ที่เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ จึงทั้งให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ หันมาคิดดูซิพี่น้อง หันมาตึกตองดูนะครับว่าเราเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในหมู่ที่เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติหรือเปล่า ต้องพยายามนะครับพยายามขนขวายในการที่เราจะได้ปฏิบัติตนเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติให้มากๆนะครับพี่น้อง วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.